ข้อยนี่คือดังไซหลังหล้า บ่หมานปลานำเพิ่น ถืกกะใส่ค้างไว้ บ่ถืกกะใส่ค้างไว้ ตามแท้แต่กะเยิมปลาแล้ว คันบ่กูหน้าพาย สิหลำดูตายเป่าดอกนา คันข้อยนี่คือจั่งไก่ผู้น้อย พอแต่ก่อเฮียนขัน ข้อยนี่คือจั่งไก่ผู้น้อย เจ้าสิไปอยู่ข้างบ้านเพิ่นกินหยัง อันว่าผงเมี่ยงเฮาแจ่วกินก็ยังกว้าง ขอให้ท่านทั้งหลาย จงหันหน้ามาสู่ในแรงริษยา ตอนที่ 3 ขณะนี้จะได้กล่าวถึงนางมันตานี ขณะที่ติดตามลูกชายอยู่นั่นเอง เช้ามืดวันหนึ่ง องค์พระสมเด็จพระบรมศาสดา ทรงตรวจดูสัตว์โลก โจรองคุลิมานกับนางมันตานี ก็มาปรากฏในข่ายพยานของพระองค์ เมื่อทรงพิจารณาต่อไปก็ทราบว่า หากพระองค์มิได้เสด็จไปโปรดแล้ว โจรองคุลิมานก็จะต้องฆ่ามารดาฆ่าแม่ กลายเป็นอนันตริยกรรมไปอย่างน่าเสียดาย และนางมันตานีผู้น่าสงสาร ก็จะต้องตายด้วยน้ำมือของบุตรชายของเขา แต่ถ้าพระองค์จะได้เสด็จไปโปรดแล้ว โจรองคุลิมานก็จะกลับใจเลิกเป็นโจร แล้วจะได้บวชเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนากระทั่งได้บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ดังนั้น ด้วยน้ำพระทัยที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา พระองค์จึงได้เสด็จไปโปรด โดยมิได้หวาดหวั่นพรั่นพรึงต่ออุปสรรคอันตรายใดๆ ทั้งสิ้นพอโจรองคุลิมาลเหลียบเห็นเท่านั้นเอง ก็ควงดาบวิ่งไล่พระบรมศาสดา ตั้งแต่น่าอัศจรรย์แม้จะวิ่งเร็วสักปานใดก็ไม่ทัน จนอ่อนอกอ่อนใจ จึงตะโกนบอกไปว่า พระหยุดก่อนพระ พระหยุดก่อน พระพุทธองค์ตรัสตอบว่าเรานะหยุดแล้ว แต่เธอสิยังไม่หยุด องคุลิมาลนะโจรองคุลิมาลหาว่าพระพุทธเจ้ามุสาวาท พระองค์ตรัสว่าที่เราว่าเราหยุดนั่น เราหยุดจากการทำบาป และเธอสิยังไม่หยุดทำร้ายผู้อื่นอยู่ ยังฆ่าผู้อื่นอยู่ จึงเป็นเสมือนน้ำอมฤตที่แทรกซึมเข้าไปชโลมใจโจรองคุลิมาลให้ได้สติรู้สึกผิดชอบชั่วดี ถึงกับโยนดาบที่เปรอะไปด้วยเลือดทิ้งลงไปในเหวลึก แล้วก็เข้าไปกราบแทบเบื้องพระยุคลบาทของสมเด็จพระบรมศาสดา ด้วยน้ำตาของโจรผู้ได้สำนึก พร้อมกับปฏิญญาณพร้อมกับปฏิญญาณตนเลิกเป็นโจรกราบทูลขอบวชเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เมื่อท่านได้บวชแล้วเวลาไปบิณฑบาตไม่มีใครใส่บาตรต่างพากันหนี เพราะเข้าใจว่าท่านปลอมตัวมาบวชเพื่อจะฆ่าเขา ท่านอดอาหารอยู่หลายวัน ต่อมาวันหนึ่ง ท่านได้มีโอกาสทำน้ำมนต์ให้แก่หญิงที่มีครรภ์ที่ได้วิ่งหนีท่านและมุดเข้าไปในรั้วออกไม่ได้ ควร ครรภ์ก็ปวดและจะคลอดบุตร ชายผู้หนึ่งสงสาร จึงขอร้องให้ท่านช่วย ท่านก็เมตตาช่วยสงเคราะห์ทำน้ำมนต์ให้โดยตั้งสัจจะสัญญาณอธิษฐานว่า ยะโตหังภชิเน อริยายะชาติยาชาโต นะพิชานามิ สัญจิจจะปานัง ชีวิตาโวโรเปตาเตนะ สัจเจนะโสตถิเตโหตุ ขัพพัสสะ แปลว่า ดูก่อนน้องหญิง ตั้งแต่เราเกิดมา โดยอริยชาติ เจตนาที่แกล้งฆ่าสัตว์ มิได้มีแก่เราเลย ขอข้อนี้เป็นความจริง ขอข้อนี้เป็นความจริง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะวาจานี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ครรภ์ของเธอเถิด น้ำมนต์ของท่านศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าหญิงนั่นกินเข้าไปแล้วก็คลอดบุตรออกมาอย่างง่ายดาย จำเดิมแต่นั้นมา ใครมีความทุกข์ร้อนอะไรก็ไปหาท่าน ท่านก็เมตตาช่วยอนุเคราะห์โดยมิได้รังเกียจ จึงมีผู้คนเคารพนับถือท่านมาก ท่านอาศัยความไม่ประมาทเร่งรีบทำความเพียรอย่างแรงกล้า อย่างแรงกล้าผลก็คือได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลาไม่นานนัก วันหนึ่งท่านพักอยู่ในที่อันสงัด ได้หวนรำลึกนึกถึงชีวิตเบื้องหลังของท่าน จึงมีทั้งชีวิตซึ่งมีทั้งชีวิตเศร้าและชีวิตสุขด้วยความสังเวชสลดใจ ละคนกันด้วยความปลาบปลื้มปิติที่ท่านได้พ้นจากโลกอันแสนจะกระวนกระวายวุ่นวายนี่เสีย แล้วท่านก็เปล่งอุทานคาถาดังที่ได้ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นว่า โยจะบุพเพ ปมัชชิตวา ปุจฉาโส นปมัชชติ โสมังโลกัง ปภาเสติ อัปพามุตโตวะ จันทิมา แปลว่าผู้ใดประมาทแล้วในเบื้องต้น แต่ภายหลังไม่ประมาท ผู้นั้นได้ชื่อว่า ยังโลกนี้ให้สว่างเหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากหมอกฉันนั้น เมื่อกล่าวจบท่านก็เข้าสู่นิพพาน ประวัติของพระองคุลิมาลเถระ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ข้อคิด ปิ้งปลาหมอ งอแล้ว กลับหนีดำขำ เจ็บแล้วจำใส่กระบาลเร่งขันไข ผิดแล้วจงกลับตัวเปลี่ยนหัวใจ จะมีใครมาวอนไม่สอนตนเอง ดังนั้นล่ะท่านสาธุชน นี่ล่ะเขาว่า มืดมาแล้วก็สว่างไป เหมือนกับดังองคุลิมาลนี่ละ องคุลิมาลเป็นโจร หาฆ่าปล้นหาฆ่าคน เอาฆ่าคนฆ่า เอานิ้วมือมาทำเป็นพวงมาลัยร้อย เหลืออยู่นิ้วเดียวยังไม่ถึงพัน ท่านทำบาปกรรมยิ่งนัก กะว่าจะได้ไปตกถึงอบายภูมิ นรกอเวจีนู่นล่ะ คือท่านทำกรรมทำบาปมา ทำบาปมาแล้ว ทำบาปมาแล้ว ท่านก็ได้มาสว่าง คือพระพุทธองค์ได้มาโปรดท่าน ท่านก็มาได้ดีบั้นตาย ท่านก็เข้ามาบวชในพุทธศาสนา อยู่ในหลักคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า องคุลิมาลนั่นก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์จนเข้าถึงนิพพาน นี่แหละเขาว่ามืดมาแล้วก็สว่างไป ไม่ใช่สว่างมาแล้วมืดไป บางคนก็สว่างมาแต่เล็กแต่น้อยจนมาถึงจนบั้นที่เข้าบั้นแก่แล้วก็มาทำกรรมหนัก ตายไปกับกรรมหนักอันนั้น เขาว่าสว่างมาแล้วมืดไป ถ้าคนทำกรรมหนักมาตั้งแต่ยังหนุ่มยังแน่น จนมาถึงบั้นแก่เฒ่า แล้วก็เข้ามาอยู่ในพุทธศาสนาเข้ามาอยู่ในวัดปฏิบัติ รักษาศีลไปตลอดจนทั่วถึงวันตาย นั่นเขาว่ามืดมาแล้วก็สว่างไป สว่างไปตอนเมื่อเราตายแล้วเราได้ทำความดีทำบุญทำกุศลเอาไว้นี่ คือว่าสว่างไปในเมื่อเราตาย ดังนั้นวันนี้สาธุชนทั้งหลาย จงโปรดเข้าใจและพินิจพิจารณาดูให้ถ่องแท้เถิด วันนี้ขอสมควรแก่เวลาและสวัสดี